ในมุมของอาจารย์บันไดสามขั้นที่จะต้องผ่านแล้วจะโหวตให้
ครับ
หนึ่งเสียงข้างมากอ่ะเขาผ่านแน่ๆ
ยังไม่รู้นะครับยังไม่ได้ถูกไหมครับสมมติ
เขาบอกเขารักกันเขาจะเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะอยู่ด้วยกัน
ก็ ก็ก็ถึงถึงวันที่เสนอมา
สองพรรคนี้ก็เอาเป็นว่าถ้าวันสองพรรคนี้ยังคงอยู่กันจนถึงวันนั้นเนี่ยก็ถือว่าผ่านบันไดขั้นแรก
ครับ
บันไดขั้นที่สองเรื่องคุณสมบัติในมุมของอาจารย์นี่มันจะต้องถึงขั้นว่าศาลวินิจฉัยแล้วว่าคดีหุ้นไอทีวีหมดสิทธิ์เรื่องการเป็นสสกระทบกับคุณสมบัติแคนดิเดตหรือเพียงแค่รับคำร้อง และสมมุติว่าสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่ยังไม่ได้วินิจฉัยเนี่ยนะครับ อาจารย์จะโหวตให้ไหมเมื่อถึงเวลาวันนั้น
ผมไม่รู้ว่าเรื่องอะไรจะจะเกิดก่อนหรือเกิดหลังนะการวินิจฉัยเสร็จสิ้นก่อนจะดีที่สุด
ครับ
ก่อนถึงวันที่เราจะต้องโหวตถูกไหมครับเพราะว่ามันจะได้ให้ความเป็นธรรมกับคุณพิธาที่ถูกถูกกล่าวหาหรือถูกร้องด้วย
โหวต คือถ้าวินิจฉัยก่อนเนี่ยวันนั้นชื่อคุณพิธาก็จะไม่มีเสนอในที่ประชุมอยู่แล้ว
ถูกครับ
มันก็จบไปแล้ว
ถูกครับ
ทีนี้ที่หลายคนคาดการณ์เพราะเราดูจากคดีคุณธนาธรเนี่ยครับศาลรับคำร้องสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดกว่าที่ท่านจะวินิจฉัยเนี่ยน่าจะล่วงไปอีกหลายเดือนเลยแต่คุณธนาธรก็ไม่ได้มาปฏิบัติหน้าที่สส
ครับ ครับ
ทีนี้จังหวะนี้คือถ้าวินิจฉัยก่อนมันก็จบแต่ถ้าไม่วินิจฉัยก่อนแล้ว
ครับ
รับคำร้องสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่จะเป็นเงื่อนไขให้สวไม่โหวตให้คุณพิธาไหมครับ
ตรงนี้ก็ผมก็คิดว่าจะเป็นปัญหานะในการในการพิจารณาเหมือนกันเพราะเหตุว่าหน่วยงานคือกกต.ที่รับเรื่อง มีทีม ที่ดูแลในเรื่องเหล่านี้โดยตรงอยู่แล้วถ้าเขาชี้ว่ามีมูลเขาเห็นว่าผิด องค์ประกอบของคุณสมบัติเนี่ยนะจนกระทั่ง เป็นผู้ที่ไปเสนอต่อศาลและศาลก็ได้ดูแล้วว่ามีมูล
มูลอ่า
ต้องต้องมีประเด็นพิจารณา ผมคิดว่ามันมันลึกพอที่จะ เป็นประเด็นติดค้างที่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 ไม่ควร เลือกเป็นนายกได้นะครับอันนี้ผมผมก็ก็เรียนอย่างนั้น
อืม
เพราะว่า
แล้วก็เดาใจเพื่อนสมาชิกก็คงจะกังวลในประเด็นเดียวกันเพราะถ้าเราโหวตให้เป็นไปก่อน
ครับ
แล้วถึงเวลา วินิจฉัย
ทีหลัง
กลับมา
บ้านเมืองเสียหายครับ
เดินไปแล้วเพิ่งจะเป็นได้ไม่กี่เดือนเองถูกสอยกลับมาอะไรแบบนี้
ครับ
ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่ทำให้ จะไม่โหวตหรือถ้าจะมีพรรคอื่นเสนอคนอื่นมาก็ค่อยค่อยว่ากันในจังหวะนั้น
ใช่ครับ
นี่บันไดขั้นที่สอง <laughs> บันไดขั้นที่สองก็ยากแล้วครับ <laughs> บันไดขั้นที่สาม หนึ่งหนึ่งสอง น่าจะเป็นหนึ่งในนโยบายที่สวกังวล
ครับ
เขาไม่ได้ใส่ใน เอ็ม โอ ยู แล้วอาจารย์สบายใจขึ้นไหมครับ
ก็ก็ไม่ได้ใส่ใน เอ็ม โอ ยู หมายความว่าพรรคร่วมจะไม่ขับดันผลักผลักดันในเรื่องนี้
ไม่ได้เป็นนโยบายที่พรรคร่วมเห็นตรงกัน
ใช่ไหมครับ ใช่ครับแต่เรื่องนี้เนี่ยมันจะต้องเสนอเป็นกฎหมายซึ่งกฎหมายเนี่ยริเริ่มได้โดยหลายทางนะครับ พรรคพรรคร่วมกันแปดพรรค ไม่ได้พร้อมใจกันเสนอ ลงชื่อแปดพรรคเสนอก็ตามพรรคการเมืองใดพรรคการหนึ่งเมืองหนึ่งก็เสนอได้หรือองค์กร เอ็น จี โอ เอกชนประชาชน
ครับ
นะที่เข้าองค์ประกอบจำนวนก็เสนอก็ได้
เข้าชื่อเสนอ
คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีสวก็กังวลว่าถ้าเกิดมีเรื่องเหล่านี้เข้าสู่สภาเนี่ยท่านจะคิดเห็นเป็นอย่างไรและมันมีร่องรอยในอดีต มันมีหลักฐานมันมีการอภิปรายของ คนที่มีอิทธิพลทางความคิดกับพรรคนะว่ามันต้องแก้ มากๆแก้แบบสุดซอยอย่างไร
ครับ
แล้วก็มีร่างที่เคยเสนอแล้วท่านประธานรัฐสภาชวนหลีกภัยท่านก็ดูว่ามันน่าจะขัดกับรัฐธรรมนูญนะ ท่านเองยังไม่บรรจุเข้าวาระเลย ถ้าเป็นไปได้ก็คือว่า ถ้าคุณพิธาเอานะครับ
ครับ
จะเป็นนายกเนี่ยข้อกังวลใจของเราในเรื่องนี้เนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ทำความชัดเจนนะครับว่าร่างที่จะเสนอเนี่ยจะเสนอมากน้อยแค่ไหนอย่างไรจะเป็นร่างเดิมหรือไม่
ที่เขาแถลงนี่ร่างเดิมอาจารย์
อ่านะครับนี่
โทษเหลือหนึ่งปีฟ้องได้เฉพาะบุคคลที่กำหนดเช่นอาจจะเป็นสำนักพระราชวัง
ครับ
ยกเว้นการวิชาวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต
ครับ การการขับเคลื่อนผลักดันการเสนอเนี่ยจะเสนอโดยใคร แล้วก็ในเงื่อนเวลาไหน นะครับแล้วก็ การเสนอเนี่ยจะเสนอ โดย ละเอียดรอบคอบหรือไม่อย่างไรจะรับฟังความเห็น บุคคลที่เกี่ยวข้องก่อนไหมนะครับเหล่านี้แหละครับผมคิดว่ามันเป็นองค์ประกอบสำคัญนะที่จะทำให้ วุฒิสภาหนักใจมากขึ้นหรือสบายใจมากขึ้นในการลงมติไว้วางใจให้เป็นนายกครับ
ถ้างั้นผมขออนุญาตตัดชื่ออาจารย์ออกจากคนที่จะโหวตชัวร์ได้ไหมเนี่ยเพราะฟังแล้วยากมากเลยที่จะผ่านบันไดทั้งสามขั้นที่อาจารย์อธิบาย
แล้วแล้วแล้วแต่ครับ ไม่แต่แต่มันเป็นกติกาปกตินะครับมันไม่ได้ไปกลั่นแกล้งอะไรเขาเลยนะครับรัฐธรรมนูญกำหนดอย่างนี้เราเป็นนิติรัฐหรือว่าเราปกครองโดยกฎหมายเพราะฉะนั้น
ครับ
ประชาธิปไตยมันต้องเคารพกฎหมาย